สวัสดีค่ะ ทุกท่านคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของราศีธนูนะคะ และนี่คือการดูดวงประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ <laughs> ก็ถึงเดือนพฤษภาคมแล้วนะคะ หนึ่งปีเร็วมากเลยเนาะ ก็พยายามทำไปนะคะ อย่าท้อแท้อะไรนะ เพราะฉะนั้นแล้วเดือนนี้ก็มาเริ่มที่การงานก่อนเลยนะคะ ก็ ทุกสาขาอาชีพ ดูท่าทางคุณค่อนข้างเป็นมืออาชีพมากๆเลยค่ะในเดือนนี้ การที่คุณเป็นมืออาชีพในงานของคุณนั้น แน่นอนค่ะก็มาซึ่งลาภยศสรรเสริญเงินทอง ทุกอาชีพ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม ในเดือนนี้หน้าที่การงานของคุณนั้น ถือเป็นช่วงขาขึ้นค่ะนะอาจจะมีการตัดเกรดพนักงานเป็น A แล้วก็เป็น A บวกอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าหากใครทำงานประจำนะ อืม ใครเป็นข้าราชการก็อืม มีเกณฑ์การขยับขยายอะไรบางอย่างแน่นอน แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้มาจากการร่ำเรียนการศึกษาการเข้าสอบสำหรับข้าราชการนะคะ มีเกณฑ์ค่ะ อืม แต่ตัวจบเป็นสิบดาบเนี่ยอาจารย์ก็ไม่กล้าฟันธงไปมากนัก เพราะเดี๋ยวคุณจะหวังไว้เยอะ แล้วก็จะไม่ทำอะไร จะไม่เรียนตอบ จะไม่เรียนเพิ่ม จะไม่ศึกษาเพิ่มเติม จะไม่ขวนขวายเพิ่มเติม อย่าลืมนะคะ ตัวจบเป็นสิบดาบค่ะ มีดปักกลางหลังสิบเล่ม ลักษณะตรงนี้เป็นลักษณะที่ไม่ดีเอาซะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราอย่าใช้ชีวิตโดยประมาทก็แล้วกัน สรุปการงานของคุณในเดือนนี้มาดีมากๆ มาดีมาก ตัวคุณก็มีความสามารถหลายด้านนะคะ สามารถที่จะไปสอนคนอื่นได้ด้วย สามารถที่จะไปเป็น trainer training ได้ด้วยนะคะ ถึงตัวจบจะเป็นสิบดาบก็ตาม แต่ตรงนี้เป็น The World เขายังชั่วหน่อย ตรงนี้เป็น The Emperor เหมาะอย่างยิ่งสำหรับเรื่องงานและเรื่องเงิน และสารพัดสารเพเรื่องที่เข้ามาในชีวิตของคุณนั้นจะคลี่คลายไปได้ด้วยดี ในงานของคุณนั้นมีอุปสรรคอยู่แล้ว แต่ว่าตรงนี้ขอให้คุณแก้แก้ไป คือคุณก็ทำอยู่ทุกวันนี้ทำอยู่ปกติอะค่ะ มันมีปัญหาก็แก้ไป คือมันมีมาทุกวันน่ะ มันก็เดิมๆซ้ำๆเดิมๆทุกวันน่ะนะคะ อาจารย์ให้คุณผ่านไหมอ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่าน ถ้าจะไม่ผ่าน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตรงนี้มันน่าจะเคลียร์ได้นะ นะอ่ะต่อไปเรื่องการเงินดีกว่า เรื่องการเงินดีกว่า การเงินของคุณก็อย่างที่บอกไปแล้ว นะคะ ในเดือนนี้มันมันมาดีสำหรับงานใช่ไหม เงินก็มาตามค่ะ เงินมาตามนะคะ นะคะ ในบางท่านอาจจะมีความเฮงเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของตัวเลขต่างๆ การคำนวณต่างๆ ส่วนอาจารย์ก็ไม่ค่อยสนับสนุนเพราะอาจารย์ไม่ชอบนะคะ อาจารย์ไม่ชอบเสี่ยงอะไรพวกนี้เลย แม่อาจารย์เนี่ยห้ามไม่ได้จริงๆ วันนี้ก็ต้องควักตังอาจารย์ไปซื้อหวยอีกแล้ว โอ้ย ก็ <laughs> ก็อุดหนุนพี่ป้าน้าอาไปนะคะ นะ คิดอาจารย์คิดแค่เนี้ย นะ ก็ แล้วแต่คุณนะคะในเดือนนี้ถึงคุณจะไม่ชอบเกี่ยวกับเรื่องโชคเรื่องดวงอะไรต่างๆนี้คุณทำมาหากินไปตามปกติ คุณก็มีตังใช้ เต็มมือ เงินเต็มมือค่ะในเดือนนี้ นะคะ ราชาเหรียญนะคะ ราชินีเหรียญนะคะ รวยทั้งนั้น รวยทั้งนั้นในเดือนนี้นะคะ แถมน้ำซ้ำยังมีนี่อยู่นี่ สามเหรียญ ไพ่ที่มีการสนับสนุนกันอยู่ตลอดเวลา ไพ่ด้านเงินเงินมาสนับสนุนเราอะ นั่นแหละค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณแล้วว่าคุณจะทำกับมันอย่างไร นะคะอ่าแต่อย่าลืมแบ่งเก็บนะ เอาเป็นเงินทุนสำรองชีวิต เอาไว้ใช้ในยามที่เรา ลำบากทุกเข็น นะคะ จะพยายามบอกทุกคลิป จะจะให้คุณเป็นนิสัยนะคะ ต่อไปเรื่องสุขภาพดีกว่า สุขภาพของคุณในเดือนนี้ คือองค์รวม ดูดีค่ะไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเลย แต่มันจะเป็นเกี่ยวกับโรคที่ป่วยเรื้อรังต่างๆ ปวดหลังปวดไหล่ กระดูกทับเส้น นะคะ ก็กินยาก็บรรเทา ไปหาหมอให้หมอเช็คอย่างสม่ำเสมอยังจะดีกว่า นะคะอยากอาจารย์ไม่อยากจะแนะนำอย่างอื่น เพราะว่าบางท่านอายุเยอะแล้วเข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงขั้นต้องผ่าตรงผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ย บางคนอายุเยอะนี่ผ่าไม่ได้นะคะ นะ แต่ถ้าถามว่าในในบางท่านเดือนนี้มีมีเกณฑ์การผ่าตัดผ่าได้ไหมไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าเจอผู้เชี่ยวชาญจริงๆแล้วเนี่ยก็ผ่าได้ค่ะ ต้องเจอผู้เชี่ยวชาญจริงๆเท่านั้นนะคะ ผู้เชี่ยวชาญตรงนี้คือแพทย์ค่ะ นะอ่า ก็ สำหรับสุขภาพเดือนนี้อาจารย์ให้ผ่าน นะคะ ให้ผ่าน อยู่ที่ตัวคุณ แต่มันดำๆขึ้นมาอย่างนี้ก็ระวังติดเชื้อโควิดด้วยนะคะ นะ มันน่าจะไม่หนักอะไรหรอก มันก็มีความเฮงอยู่อ่ะ มันน่าจะผ่านได้โลดเลย ดวงนะคะ มันมากับดวง นะ ต่อไปเรื่องความรัก คนโสดในเดือนนี้ เป็นยังไงดี เอายังไงดีสำหรับคนโสดในเดือนนี้ ความจริงอาจารย์อยากจะให้คุณข้ามไปก่อนเลย แต่การที่เราอยากจะมีคู่อ่ะมันโสดใช่ไหมมันเป็นปัญหานะคนโสดเนี่ย คือเวลาที่คุณทำงานแล้วคุณมีตังค์แล้วเนี่ย คุณก็ต้องบำรุงบำเรอตัวเองหน่อย ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ตามหน้าไพ่นี้คือสวยและรวยมาก เราทำงานโรงงานเราจะรวยได้ยังไงใช่ไหมคะ คือเราทำงานไปเรื่อยค่ะ เก็บเงินไปเรื่อยก็ซื้อนั่นซื้อนี่บำรุงบำเรอตัวเอง ดูพอไปสักระยะหนึ่งเราก็ดูแบบเหมือนคนที่แบบอู้ฟู่หน่อยนึง คนพอดีพอกินพออยู่แล้วพอจับจ่ายใช้สอยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อยเป็นค่อยไป ถ้าหากว่าเดือนนี้คุณเจอแล้วขอให้คุณข้ามไปก่อนนะคะ เดือนหน้าค่อยว่ากันอีกที เดือนนี้อย่าพึ่งนะคะตัวจบไม่ดี ตัวจบเป็นสิบดาบ มีดปักกลางหลังเลยค่ะ นอนแอ้งแม้งเลยอะค่ะ เนี่ยมันค่อยไม่ค่อยดี ให้ข้ามเดือนนี้ไปก่อน ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนั้นในเดือนนี้ ถือว่ายังปกติดูอยู่นะคะ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไร เออ ไม่ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องความรักแต่อย่างใดเลย ก็ อืม อาจจะซื้อเป็นเครื่องประดับให้กันบ้างก็ได้นะคะนะคะ คือเวลาที่ที่อยู่ที่บ้านเนี่ย จะนั่งดูแต่โทรศัพท์แท็บเล็ตอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องพูดคุยกันด้วย พูดคุยเรื่องอะไรกันเหรอ เรื่องงานก็ได้ค่ะ เรื่องลูกค้าที่เข้ามาอุดหนุนเราที่คอย support เราอยู่ตลอดเวลาเพื่อนร่วมงานที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คุยคุยกันไป หรือไม่ก็คุยเรื่องว่าเออตอนนี้เราอยากจะ ตอนนี้เรื่องที่เราไปศึกษาต่ออะไรอย่างนั้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็คุยคุยกันไปนะคะ จะได้เป็นการเอ่อสานสัมพันธ์นะคะ ไม่ได้ว่าต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างไปอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะดูห่างไปในเดือนนี้ ถ้าหากมีเรื่องอ่าทะเลาะกันนิดหน่อยๆก็ซื้อของมาฝากกันค่ะ เป็นเครื่องประดับนะคะ ไม่ต้องแพงค่ะ เข็มขัดก็ได้ กิ๊บหนีบผมก็ได้ ท่านชายก็มองแฟนตัวเองเปรียบเสมือนแม่คนนึง ท่านหญิงก็มองแฟนตัวเองเปรียบเปรียบเสมือนลูกคนนึงก็แล้วกัน เอาอย่างนี้นะในเดือนนี้นะ คิดซะอย่างนี้ แล้วก็มีอะไรก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะ คนที่เขาอยู่กินด้วยกันมานานจนแก่เฒ่ามันเป็นอย่างนี้ ให้อภัยนะคะ อ่ะ ต่อไปเรื่องที่จะเตือนสติคุณ เรื่องที่จะแนะนำคุณ ตอกย้ำคุณในเดือนนี้ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายเลยสำหรับคนที่ทำงานเก่งนะคะ ทำงานเก่งได้เงินเยอะนะคะ ดูดีมีสไตล์ มันติยาก ติยังไงดี อืม เอาอย่างนี้ดีกว่า การที่คุณทำงานอยู่ที่บ้าน นั่งนั่งนอนนอนอยู่ที่บ้านนั้น ระวังอ้วน อันนี้ก็คือหนึ่งในไพ่อ้วน คือเวลาคุณกินอะไรเสร็จแล้วคุณต้องเดินนะ เดิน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 จนท้องลงแล้วก็ค่อยมานั่งทำงาน เดินนั่งเล่นโทรศัพท์ อีกอย่างหนึ่ง โรคเรื้อรังต่างๆที่เกิดขึ้นในในเป็นมันเป็นมานะคะ ก็ คือต้องไปหาหมอรักษา หาหมอรักษาไปหาผู้เชี่ยวชาญนะคะ ก็ โอกาสหายมีไหม มันเรื้อรัง มันเรื้อรังโอกาสหายก็มี ก็มีอยู่ที่การปฏิบัติตัว และอยู่ที่อายุและวัยด้วยนะ อายุและวัยด้วย เพราะว่าในไพ่นี้มีไพ่ของผู้สูงอายุขึ้นมา ถ้าหากคุณสูงอายุแล้วเนี่ย มันก็ แล้วแต่ดวงวัดดวง ถ้าหากอะไรมันไม่ผ่านก็คงไม่ต้องทำ รักษาตามอาการไปดีกว่า นะคะ สรุปเดือนนี้ค่อนข้างผ่านเยอะ ค่อนข้างผ่านเยอะ แต่โดยจบดันแรงค่ะ โดยจบเป็นเนี่ยค่ะ อย่างที่บอกไปสิบดาบค่อนข้างแรงมาก แต่บังเอิญจริงๆตรงนี้ก็เป็น The World The Emperor นะคะ ตัวคุณเป็น Magician เป็นบุคคลที่มีความสามารถหลายด้าน นะคะ ตัวประกบคุณเป็น The Hermit เนี่ย อาจารย์ก็เลยเออมั่นใจเลยว่าคุณน่าจะผ่านได้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องงานและสุขภาพ นะคะ ตัวอื่นนี้นะคะ ตัวอื่นไม่มีปัญหา อยู่ที่ว่าเราจะปฏิบัติตัวอย่างไรมากกว่า นะ ไม่ต้องเกร่งใช้ชีวิตตามปกติไป แต่มันดวงอะค่ะ สิ่งที่เข้ามากระทบเราเราไม่รู้ แต่นี้ก็เปิดหน้าไพ่ขึ้นมาแล้วก็เปิดเผยให้คุณเรียบร้อยแล้ว นะคะอ่ะก็หมดแล้วจริงๆนะคะในเดือนนี้ <laughs> ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรัก สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ